สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่ง STUDIO ครับ วันนี้ก็จะพานะครับผมมาชมทุเรียนนะครับ ที่ว่าคลิป EP ที่ 9 นะครับผมที่เราเอา น้ำหมัก ผสมกับไข่ไปราดเพื่อให้เขาผลิตผลนะครับ เพราะว่าทุเรียนยายปีนี้ไม่ค่อยติดนะครับผมแต่ปีนี้ก็ได้มาทั้งหมด 21 ลูกนะครับผมทุเรียนเรานะครับผมก็มาตรฐานไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับผมเพราะว่ายายผมไม่มีแรงไปฉีดหรอกนะครับ ก็ทั้งหมดเรานับมาแล้ว 21 ลูกนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูสวนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะลูกนี้ด้วยก่อนแกะเราไปชมสวนกันนะครับ นี่นะครับผม เป็นทุเรียนที่ เรานะครับ ได้ใส่ปุ๋ยไปตอน EP 9 นะครับนี่จะเป็นดอกหนอนกินเนาะยายเขาก็คงดูแลไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า รอบแรกมันไม่ค่อยติดลูกนะ ผมเอาไข่นะนี่ยังมีเศษอยู่นะครับ แต่เริ่มจางๆแล้วนะครับ เนี่ย ที่ว่าเป็นปุ๋ย หมักนะครับ แล้วก็มาราดที่พื้นพร้อมกับเปลือกไข่นะครับ ส่วนผสมอยู่ที่ EP 9 นะ เดี๋ยวจะเอาทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม นี่นับดูแล้วนะครับ ผมได้ผลผลิตอยู่ที่ 21 ลูกนะปีนี้ นะครับ ดูครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับผมนี่ลูกนี้หล่นแล้วยายบอกว่าหล่นมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้ลูกอยู่หรือเปล่าโอเคครับ มาครับ ไปแกะกัน เขาต้องตัดอย่างนี้ก่อน แม่นบ่ ยาย
ไม่รู้อ่ะ
ผ้าอยู่ไหนปะ หอมมากครับ ดูรอยแยกนะ เห็นไหมครับนี่มีรอยแยก ดูรอยแยกนะครับ นี่ แล้วมาเปิดลำวงอะไรตอนนี้วะเนี่ย
อะไร
ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมทุเรียนแบบไร้สารเคมีกันครับ หวานมาก อันนี้พันธุ์อะไรยาย ลืมแล้วนะครับเจ้าของคนปลูกลืมแล้ว อร่อยมากเลยครับ ไม่มีสารเคมีเลยนะครับผม สวนคุณยาย นะครับปีนี้ได้21ลูก ได้อยู่มั้งปีแล้วได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ ปีแล้วไม่ได้นับ อร่อยมากๆครับ คุณยายเวลาเขาจะขายนะครับตลาดคุณยายคือถ้าตามลง เขาจะมาซื้อใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าของคุณยายนะครับคือถ้าลูกนี้ร่วงปุ๊บโพสต์ขายปุ๊บมีคนมารับเลยนะครับผมเพราะว่าของเราออร์แกนิกครับผมไม่มีสารเคมีจะอร่อยกว่าด้วยนะครับดู ถ้าเป็นตามที่ว่าหลงเข้ามาไป มันจะไม่ได้สุกแบบ 100% แล้วมันต้อง ไปทำกระบวนการบ่มนะครับผมแต่นี้ไม่ต้องบ่มนะครับ อร่อยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันครับ อร่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาปิดคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ